สวัสดีค่ะแฟนคลับที่รักทุกๆท่าน ตอนนี้สาวดำพารวยก็อยู่ที่บึงละหานนานะคะโอ้ยบรรยากาศสวยมากค่ะท่านผู้ชมนะคะ เวลาตอนนี้ห้าโมงเย็นนะคะห้าโมงสามสิบห้านาทีค่ะ ท่านท่านผู้ชมคะอย่าลืมมาเที่ยวที่บึงละหานนานะคะ ละหานนา ยังจำฝังใจอายอยู่ สองเรานั้นเคยเคียงคู่ <laughs> นะคะไม่ได้ฟังเสียงสาวดำร้องเพลงมานานแล้วเนาะแฟนคลับที่รักทุกๆท่านนะคะ พาแฟนคลับมาชมวิวค่ะแฟนคลับที่รักจ๋า อย่าลืมมาชมมาเที่ยวกันนะคะ ค่ะนี่คือบึงละหานนาค่ะเป็นบึงที่กว้างใหญ่ไพศาลมากเลยทีเดียวค่ะท่านผู้ชม ตอนเช้าๆนะคะก็จะมี คนเขาหาปลา ขึ้นมาอยู่รอบบึงละหานนาเนี่ยนะคะเนื้อที่ประมาณหลายหมื่นไร่ค่ะท่านผู้ชมติดกับแม่น้ำชีค่ะสาวดำเอามาขับชมบรรยากาศดูรอบบึงสวยมากท่านผู้ชม ยิ่งตอนเช้าๆเนี่ยโอ้โหนะคะ ยิ่งสดชื่นนะคะท่านผู้ชมแล้วก็ตอนเย็นๆนี่ก็เหมือนกันค่ะอย่าลืมมาเที่ยวนะคะแฟนคลับท่านไหนที่อยากจะมาเที่ยวบึงละหานนา มาช่วงสงกรานต์นะคะมาหาสาวดำพารวยเลยค่ะ แวะไปหาพ่อปู่สามแปดแปดด้วยนะคะแล้วก็เราก็ไปตำส้มตำกินกับขนมจีนนะคะซึ่งสาวดำพารวยจะ ทำไว้ต้อนรับแฟนคลับนะคะวันสงกรานต์นะคะสาวดำก็จะมีกางเต็นท์แล้วก็จะมี มะละกอนะคะแล้วก็มีขนมจีนน้ำยาทำไว้ต้อนรับแฟนคลับสาวดำจะเป็นคนทำเองค่ะจะทำน้ำยา น้ำยาปลาทูนะคะน้ำยาขนมจีนน้ำยาปลาทูค่ะ ไว้ต้อนรับแฟนคลับของตัวเองนะคะ อ่าของทุกๆท่านที่มาหาสาวดำนะคะทุกท่านที่มาหาสาวดำวันนี้เราก็มานั่งอ่าทานขนมจีนน้ำยาที่สวนทำสาวดำนะคะ วันนี้วันนี้แฟนคลับ ที่เขามาออกกำลังกายสงสัยก็เดินผ่านไปแล้วนะคะเขาออกกำลังกายก็มากันเป็นหมู่คณะเลยค่ะท่านผู้ชมถนนลาดยางอย่างดีเลยนะคะเป็นถนนลาดยางอย่างดีค่ะรอบบึงนะคะ รอบบึงใหญ่นะคะแฟนคลับที่รักทุกๆท่าน แล้วก็มาชมมาเที่ยวบรรยากาศหาหายากค่ะแบบนี้นะคะบึงละหานนาเนื้อที่ประมาณหลายหลายหมื่นไร่ค่ะไม่ใช่พันไร่นะคะ หลายหมื่นไร่ค่ะน่าจะอยู่ประมาณสามหมื่น กว่าไร่นะคะฝั่ง ฝั่งด้านโน้นก็ติดกับแม่ลำแม่น้ำชีนะคะ แฟนคลับ สาวดำพารวยก็เป็นคนบ้านละหานนาค่ะ นะคะก็เชิญชวนแฟนคลับ เอฟ ซี ของสาวดำนะคะ หาเวลาว่างมาถ้าจะให้ดีมาวันสงกรานต์นะคะ นะคะมาเที่ยวหาสาวดำค่ะมากินน้ำยาขนมจีนกับขนมจีนกับส้มตำอร่อยอร่อยกันนะคะแล้วเราก็จะได้ อ่ามาดู สถานที่สวนธรรมของสาวดำนะคะแฟนคลับที่รักทุกๆท่าน วันนี้สาวดำมีตัวเลขบอกนะคะซึ่ง แฟนคลับส่งมาในไลน์นะคะบอกว่าไปเอาที่ ย่าตะเคียนแล้วก็ส่งมาให้บอกว่าขอเป็นของสายบุญกับสาวดำแล้วก็ถ้าออกก็ให้ใครถูกมีโชคมีลาภก็ให้ให้ร่วมกันสร้างสถานที่ปฏิบัติธรรมที่พ่อปู่สามแปดแปดอยู่นะคะแฟนคลับที่รักทุกๆท่าน นะคะเลขบนก็ให้มาหางเดียวกับเก้าห้าศูนย์นะคะ เก้าห้าศูนย์หางเดียวค่ะ เลขล่างของพ่อปู่เรานะคะของพ่อปู่เราค่ะพ่อปู่สามแปดแปดหรือว่าพระน้องนะคะท่านให้หางเดียวแข็งๆนะคะหางเดียวแข็งๆท่านให้ศูนย์สองค่ะท่านผู้ชม บอกบุญแฟนคลับนะคะบอกบุญ เอฟ ซี ของสาวดำค่ะ นะคะอธิษฐานจิตทุ่มเท ทุ่มเทเลยนะคะบอกว่าขอให้ออกตัวนี้และจะมา ช่วยสาวดำสร้างสถานที่ปฏิบัติธรรมนะคะเรามาร่วมทำบุญทำกุศลด้วยกันกับแฟนคลับที่รักจ๋านะคะนี่คือวัดบ้านละหานนานะคะตอนนี้ หลวงพ่อกระเสมนะคะหรือว่าหลวงพ่อนายนะคะซึ่งเป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่วัดบ้านละหานนาท่านเป็นเจ้าคณะอำเภอแวงน้อยค่ะ เนี่ยนะคะกำลังสร้างแฟนคลับ ถูกเลขถูกเบอร์ถูก หวยมีโชคมีลาภนะคะกับเอ่อ เอฟ ซี นะคะกับ เอฟ ซี ของสาวดำอ่ะนะคะก็เชิญร่วมทำบุญได้เลยนะคะสาวดำก็มาทำที่นี่เหมือนกันค่ะและที่สวนธรรมสาวดำก็เช่นเดียวกันนะคะนี่ก็จะเป็นต่อมาก็จะเป็น อ่า ศาลญาพ่อปู่อุปหาสราชวงศ์ค่ะท่านผู้ชมนะคะแฟนคลับดูนะคะก็ตั้งอยู่ตรงนี้ค่ะแล้วก็จะมีฉลองมีงานฉลองญาพ่อปู่อุปหาสราชวงศ์นะคะมีทุกปีค่ะตั้งแต่ยังไม่เกิดโควิดงานเจ็ดวันเจ็ดคืนนะท่านผู้ชม คิดดูว่าท่านศักดิ์สิทธิ์ขนาดไหนนะคะสาธุสาธุสาธุเด้อย่าพ่อปู่ลูกขออนุญาตเด้อขออนุญาตไทย อ่ารูปย่าพ่อปู่ลงไปให้แฟนคลับได้เบิ่งได้จ้า ค่ะอันย่าพ่อปู่เพิ่น ยืนอยู่พุ่นละกะมีอันม้ามีช้าง มีบริวารเพิ่นหลายกันนั่นคือย่าพ่อปู่อุปหาสราชวงศ์เนาะค่ะเนาะ อันผู้ใดอยากมาเที่ยวมาหาเพิ่นก็มาเด้อค่ะเด้อมาบนบุญเพิ่นได้ทุกอย่างค่ะมีคนไอ้เพชรไอ้คนเพชรบูรณ์เพิ่นบนนะท่านผู้ชม เพิ่นบนอันอันอันอีหยังนางก็บ่ฮู้เนาะน่ะเพิ่นถึงรางวัลที่หนึ่งเพิ่นก็มาสร้างนี่แหละค่ะมาสร้างอัน ศาลให้ย่าพ่อปู่อุปหาราชวงศ์ค่ะ เพิ่นชาวบ้านเว้าให้นางฟังเนาะท่านผู้ชมเนาะ บัดนี้ นางสิเอากล้องตัวนี้มาถ่ายเอาย่าพ่อปู่ค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชมนี่ย่าพ่อปู่ค่ะ ย่าพ่อปู่อุปหาราชวงศ์ท่านผู้ชม อามาบนบานศาลเกล่าวเพิ่นได้ก็บ่ว่าสิเพิ่นบนได้ทุกอย่างค่ะอันเพิ่นบนอันก็จะมีเหล้าไหไก่โต ไก่ หัวหมูผลไม้เก้าอย่างพวงมาลัยดอกไม้ธูปเทียนล่ะค่ะท่านผู้ชม อ่าท่านผู้ชมมาหานางมาหาสาวดำสาวดำก็สิพามาไหว้ย่าพ่อปู่อุปหาราชวงศ์อยู่นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นเป็นย่าพ่อปู่ที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยคู่บ้านคู่เมืองคู่อำเภอคู่ตำบลนี่มาตั้งแต่นางเกิดมานางก็เห็นเพิ่นเลยค่ะท่านผู้ชม เห็นเพิ่นบ่นได้ทุกอย่างค่ะท่านผู้ชมคันนั่งเว้าก็คือจังสิคุยเนาะให้แฟนคลับมามาบ่นเองมาเบิ่งเองค่ะท่านผู้ชม ให้ให้แฟนคลับมาบ่นมานั่นนี่เนาะอันนี้ก็คือรูปพ่อปู่หมุนค่ะ พ่อลูกรูปพ่อปู่หมุนค่ะอันพระพระน้องเพิ่นให้นั่ง ค่ะเนี่ยรูปพ่อปู่หมุนท่านผู้ชมเพิ่นให้มาค่ะ อยู่วัดวัดบ้านจานค่ะท่านผู้ชมรูปพ่อปู่หมุนค่ะเพิ่นก็ เป็นอ่า หลวงพ่อที่ศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะเนาะเกจิอาจารย์หลวงปู่หมุนหมุนเงินหมุนทองหมุนโชคหมุนลาภค่ะท่านผู้ชม นั่งว่าตั้งใส่ไว้หน้ารถนี่ค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ขออนุญาตเด้อจับไว้นั่งจักหน่อยนึง จับไว้นั่งจักหน่อยนึงจับจับจับนั่งสิอัน ท่านผู้ชมพาแฟนกลับมาดูที่ บึงละหานนาเนาะ ค่ะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะท่านผู้ชมบรรยากาศดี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  เป็นแสงสวย แสงแสงสวยแสงสวย เป็นแสงสวยงามมากเลย เห็นไหมคะ แสงแจ่ม มองไปเหมือนมีใครนั่งอยู่ที่อัน ไอ้นั้นเนาะ เหมือนมีคนนั่งอยู่ที่อัน ในกลางอัน ตะเวนเนี่ยท่านผู้ชมแต่ว่าอยู่ในโทรศัพท์มันบ่แจ่มปานใดเนาะ นั่งจับแจมอยู่จ้ะ ขอทุกๆท่านโชคดีนะคะแฟนคลับที่รักทุกๆท่าน ไม่ว่าจะเป็นเลขของใครที่อยู่ในช่องสาวดำพารวยช่องเย็นจิตพอทีคอมโบช่องดำมหาเสน่ห์ channel นะคะก็ขอให้ทุกๆท่านมีโชคมีลาภนะคะวันพรุ่งนี้สองตัวสามตัวหรือมีเฮกันแน่นอนค่ะ มีเฮแน่นอนค่ะท่านผู้ชมมีเฮแน่นอนนะคะแฟนคลับที่รักทุกๆท่าน อย่าลืมนะคะที่แฟนคลับแฟนคลับให้สาวดำมานะคะ ให้สาวดำมาเดี๋ยวขอขออนุญาตดูแป๊บหนึ่งท่านผู้ชม ค่ะแฟนคลับให้มานะคะ นั่งจะเบิ้งเลยจากเพิ่นไหนมาเนี่ย แป๊บเดียวค่ะท่านผู้ชมรอแป๊บเดียว รอแป๊บเดียวอ้ายปล่อยเมียเอ้ยใส่น้ำมันนี่ รอแป๊บเดียวนี่นะคะนี่เผื่อก็ส่งมาในไลน์นะคะแฟนคลับที่รักทุกๆท่าน ส่งมาในไลน์ค่ะก็คือเก้าห้าศูนย์ค่ะ นะคะแล้วก็ แล้วก็อันไหนอีกเนี่ย อ๋อค่ะ มีเก้าห้าศูนย์นะคะแล้วก็มีอะไรเนาะนี่เนาะ มีเก้าห้าศูนย์ เดี๋ยวนะคะแป๊บเดียว ค่ะเก้าห้าศูนย์ท่านผู้ชมแล้วก็ศูนย์สามศูนย์แปด หกสามหกแปดศูนย์หก สามแปดกับท่านผู้ชม ค่ะแฟนคลับบอกว่าช่วยพี่สาวดำเป็นสายบุญด้วยกันว่าอย่างนั้นนะคะขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะคะแฟนคลับที่รักทุกๆท่าน โชคดีโชคดีโชคดีทุกคนค่ะเราจะถูกหวยรวยไปไปด้วยกันในวันพรุ่งนี้ค่ะขอทุกท่านโชคดีนะคะอุ้ยบึงละหานนาสวยจังเลยท่านผู้ชม